เออมาแล้ว
แม้เธอจากไปแล้ว
โอ้ตกตกโอ้
เอ้ย
ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้หวาน เออกูอยากมึงไอ้โทรศัพท์ตกว่ะ
เอาเอาโทรทัศน์ไปเลย เรียบร้อย เออเออเออ เรียบร้อย เรียบร้อยถือปิดสนตีนเลย
ไพ่ไปจับเป็ดอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกู
บนบนบนไปไปจับอะไรโทรศัพท์โทรศัพท์
กูเอินมาเอิน
โทรศัพท์เอาไป
มามา
โทรศัพท์ลวงเพื่อน
โทรศัพท์ขนาดนี้ไม่ได้ไหม
ไปหยิบโทรศัพท์มา
เออมาใส่เลยเอามาใส่เลยเอามาใส่เลยไอ้ปิดสนตีนนี่มาอยู่เออ
หยิบ
บ่ตายเอ้ยไปตายเลย
บ่ถือไอ้เหี้ยว่านี่มึงออกมาไว้ไป
บ่ไปกูก็ตายฮะเอาไอคิว
เอา
บ่ได้เอามานำ
เอาโทรศัพท์มาที่อยู่ข้างนอกหมดเลย
อ่า
มันมีโทรศัพท์สองโทรศัพท์สองทำไมมาก่อน
เอามันตก
อ๋อ
เอามันหัวมันตกแดงๆวะเฮ้ย
แล้วดึงเปรียวมาก เนาะ
เอริกาเอริกาเอริกายายาเงียบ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 
เหยียบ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 เลยเหยียบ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  เหยียบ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  มันได้ยินเสียงของกิโนมันยิ่งต่ำเลย
เออพี่โน่ไม่ขากูแล้ว
แม่งยูซื้อถือยิ่งต่ำเลยนะเฮ้ย
เงียบเงียบเงียบอย่าเพิ่งขังมาหาผมเลย เหี้ย เฮ้ยเหี้ย
เหี้ยถึง เหี้ย ถึงอันเครื่องบอกไอคิวพอดีตอนมันตายเหี้ยตายเออ ไอ King of Loser
ยอมรู้สึก
ได้กู ได้มงกุฎไปเลย
ไอ้เอริกาไอ้
ไอ้เอริกา
ชาบู
ดูไป
กูได้ยินเสียงตักไป
เอาเธอน้ำมันนี่
ไป อ่าเหี้ย
เอาไฮไลท์สุดเลยอย่าอย่าบ่ต้องบ่ต้องคนลบไปแล้วเอาลบไว้นี่แหละ
กดดังกดดังไอ้
กดดังเลย
บ่อยากมึงไง
เอาของไปไว้แล้วก็เลี้ยวเหี้ย
เอา
เดี๋ยวเลยเลยกิโนว่า
ยูฮูพระรูปหล่อ เอริกา
ไม่ชอบอเมริกานะ
เหี้ยไป
ตื้อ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  เบบี้เบ
มันแรงไหม
เอเอาอะไร
โอ้ย เล่นเลยเครื่องเดียวราคายกยกใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมันมามันมามันมามันดี
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ทั้งนะ โอ้หลบทันสัตว์เดี๋ยว มันมา
ดู
Come onto the unknown
มาแล้วมาแล้ว
ระวังระเบิดนะระเบิดแรงนะระเบิดแรงนะระเบิดแรงนะ เฮ้ย
มา
มึงเหยียบระเบิดไปด้วยเพื่อน
เดี๋ยวดูอยู่ เฮ้ยบักดำบักดำ มาแล้วมาแล้ว
มามา บ่ตายโอเคตายละ
เรียบร้อย ตาย
เอาละเอาไปขึ้นรถ
ดำโบ้บักดำเหี้ยแล้วมั้งบักดำ
ใช่
ในข้างในไปแล้ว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 
ต้องเล็กสาย โอเค
เอาไปก่อนเอาไปก่อนหกพันหกพัน เออ
ตอนนั้นเอาความเลย
คือว่ากูจะเอาหกพันไปไว้บนเนอะอย่าเพิ่งได้อย่าตามอย่าตามเลยกูเอาอันนี้ไปไว้ให้มัน
ต้องเลยนะ เออ ไปอยู่มาอยู่คนกัน
ยกกอง กองอยู่ตรงรถ
อี
หัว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 
เออไม่กูเลยมาตายนี่ ถึงโดนฉีดละสิ ว้าโดนฉีดละสิเออ ไปลงไป
เอามาใส่ยกกอง
เมื่อไงต้องเพิ่มสิ่งสามเลย
ต้ม
เออสบายคิวออกมา
ทำไม
ไม่ใช่
นี่หัวไปคิวนี่
ใช่
เอาละ
คิวเอาไปเราเอาไปเรา
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาอะไรอ่า
มันยกใส่กันนะยกใส่
เฮ้ย
เฮ้ยบักดำ
อย่ามอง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 
โอ้ยเชี่ยเอ้ย ต่ำมันเลย
บักดอ
อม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 กูอมให้มันอมให้มัน อมให้มันอมให้มัน
อย่ามองอย่ามองอย่ามองเหี้ยไรสาระฮะ
ครับผม
มันไรสาระเหี้ยอย่ามองมัน
เย้ เย้
ก็เกินไปแล้วเหรอ
เออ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 มันไอ้เหี้ย ใกล้ไปวะเด้ใกล้ใกล้ไปวะเด้มันตบหน้ากูเหี้ย
Don't ever say it's over if I'm breathing. Right into the moonlight, I'm speeding. I'm ready to the start, ready to go far. I'm start walking.
โอเค มัน มันมวนมันมวนโอเค
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มันตามมา ตามมาไอ้เหี้ย เออ พี่โนตายวะตายตอนไหนวะ เอามาโอ้ไผ่เอาเกียร์ไปว่างไว้ขอบแตกเลย
โอ้จอกวะ
ติด
อ๋อโอเค
เราติดกอง
มันติดกับ
เฮ้ย ไปทำอะไรอ่ะ
พองแบบ
ดำ
เอก ไม่มีตัวบาคุ้มบ่
เป็นตัวยังก่อนนะ
ไม่มีตัวบาคุ้มบ่
เอาคุ้มยัง
ไอตัวที่เป็นห้องอ้าอ้า
ที่ใส่
โอ้ยอยู่ข้างนอก เออลบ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  รอมาเลยเสือ มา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  เออมามา เฮ้ยทุ่มโอ้โหบ่ได้เตะกูสัตว์
ว่า
ลอง เอ้ยจีโน่มึงดีกูทำไมว่าเก่งกันแล้ว
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ย
ไอ้มืดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ถึกดูดเหี้ย เรียบร้
โดนเรียบร้อย
อย